สวัสดีคุณลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับจารย์จูพาดูกระบะนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว Toyota Revo สองจุดสี่ J Z Edition นะครับ ปี สองพันสิบเก้า สีขาวคันนี้นะครับผมราคาเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าถูกมากนะครับผมในปีใหม่ด้วย ไฮไลท์คันนี้นะครับ ไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับผม ครับผมก่อนไปรับชมรับฟังนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากดูคลิปให้จบด้วยนะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะครับผม โอเคครับเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมคันนี้ปี สิบเก้า นะครับผมโฉมหน้ากระจังหน้าสวยๆนะครับ มีเส้นโครเมียม หนึ่งเส้นนะครับผมแล้วก็เราจะเป็นสีดำนะครับ เงาๆแบบนี้เลยนะครับตาโลโก้โตโยต้านะครับอยู่ตรงกลางสวยๆนะครับ บอกเลยว่ารถไม่เคยเคลมมานะไม่เคยโดนชน ไม่เคยทำสีมานะครับผม ตัวไฟนะครับเป็นไฟ multi-reflector นะครับผมมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ หลอดไฟฮาโลเจนนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ ปี สิบเก้านะผ่อนแค่ หกพัน นะครับคันนี้ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับ ผ่อนแค่ หกพัน นะครับ ได้ปี สิบเก้า ไปใช้เลยนะครับผม ตัวยางนะเป็นยางโยโกฮาม่านะครับ บอกเลยว่ายาง เกรดดีนะครับผม เรามาดูซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อสวยๆเลยนะครับนี่ บอกเลยว่าล้อ ซุ้มล้อนะครับ ไม่เคยถอดไม่เคยทำอะไรมาเลยนะครับ สภาพสวยๆนะพ่นกันสนิมเรียบร้อยนะครับ ตัวโช้คนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ดูยางนะครับสะพานยางนะครับร่องยางต่างๆ ดอกยางนะครับ ผมลึกๆนะครับผม ยางกดไปยังนิ่มอยู่เลยนะครับ ผมนี่ บอกเลยว่ายางเกรดดีนะครับผม แต่ล้อจะเป็นล้อกระทะนะครับผม แต่ได้ยางแบบโอ้โหเกรดดีนะปียี่สิบเอ็ดด้วยนะครับนี่ ยางปียี่สิบเอ็ดนะครับ ใช้ได้ยาวๆนะครับ บอกเลย ตัวกระจกข้างนะครับ ผมจะเป็นโครเมียมนะครับ ผมมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ สวยๆนะครับ ผม ลูกค้าได้ไปนี้ผมว่าคุ้มนะครับ เบ้ามือจับประตูนะครับ ผมมือจับประตูเป็นสีดำด้านนะครับ สวยๆเลยนะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ ผม กระจกโตโยต้าแท้เดิมนะครับ ผม มีฟิล์มขนาดหกสิบนะครับ จะไม่มืดนะครับผม กระจกด้านหลังนะครับ ผมโตโยต้าแท้เดิมเช่นกันนะครับนี่ นี่ครับผม แล้วก็ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลยนะครับ ผมสภาพสีฟังเสียงครับ บางๆเดิมๆนะครับ ผมนี่ นี่เดิมๆบางๆนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ผมเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ ภายในคันนี้นะครับบอกเลยว่า กระจกพับไฟฟ้านะครับผมกระจกพับไฟฟ้า อ่า กระจกก็พับไฟฟ้าออโต้นะครับผม กระจกข้างนะครับก็พับไฟฟ้านะครับผมนี่พับไฟฟ้าด้วยนะครับมีลำโพงนะครับผมวางแก้วน้ำหนึ่งใบนะครับ สภาพฟิล์มนี้แบบมืดนอกสว่างในนะครับ ดูยี่ห้อฟิล์มนะครับติดฟิล์มลามิน่านะครับผมนี่ฟิล์มลามิน่านะครับเกรดดีนะครับยางก็ดีฟิล์มก็ดีนะครับไมล์ก็น้อยนะครับผมคันนี้ราคาก็ถูกนะครับ ผ่อนเพียง หกพัน บาทเท่านั้นนะครับผม เบาะนะครับเป็นเบาะ ผ้านะครับผมนี่เบาะผ้าระบายความร้อนดีมากเลยนะครับผม คันนี้เป็นตัว J นะครับผมก็ยังไม่ใช่อ่ามัลติ ไม่ใช่มัลติอ่าเขาเรียกอะไร พวงมาลัยแบบ มัลติฟังก์ชันผมก็จะลืมแล้วนะครับผม นี่ครับผมพวงมาลัยจะยังไม่ใช่นะครับแต่บอกเลยว่าไม่มีผลต่อการใช้งานเลยนะครับผมเพราะแอร์แบ็กก็มีให้นะครับไมล์แค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับ จอสวยๆนะครับผมนี่เชื่อมต่ออ่าใส่สาย ยู เอส บี เอ่อ ยู เอส บี ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับผม จอมีจอนะครับสวยๆเลยนะครับผมนี่แอร์แบบ manual นะครับเกียร์ เกียร์หก speed นะครับผมเป็นเกียร์ manual หก speed นะครับผมเบาะสวยๆนะครับ โคอ่าตัว คอนโซลนะครับสวยมากเลยนะครับนี่คอนโซลสีดำสนิทนะครับตัวม่านบังแดดถุงพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับไฟนะครับผมติดทุกดวงนะครับ บอกเลยว่ารถใหม่มากนะคันนี้ นำมาเปิดแคปนะครับผม เปิดแคป ดูเบาะนะครับด้านหลังแคปเป็นเบาะหนังนะครับสภาพสวยนะครับ ดูอ่าน็อตประตงประตูนะครับผมนี่น็อตไม่ขยับนะครับผม ผมกล้าการันตีเลยครับคันนี้ไม่มีโดนชนมาอย่างแน่นอนนะครับถ้าลูกค้าเจอนะครับผม ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อตัวรถกอไม้ นะครับผมไฟไหม้นะครับรับซื้อคืนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมผมกล้าการันตีได้เลยนะครับผม เห็นไหมครับตรงนี้วางแก้วน้ำได้สองใบนะครับเก็บของได้เยอะนะครับผม ภายในกว้างนะครับนี่ บอกเลยว่าคุ้มมากนะปีสิบเก้าผ่อนแค่หกพันนะครับนี่ แล้วก็ตัวนี้นะมีแคลิบอยมาให้นะครับผมนี่ แคลิบอยสามารถเปิดได้นะครับ เปิดแคลิบอยให้ดูนะครับ นี่แคลิบอยเปิดได้นะครับผมหรือลูกค้าไม่ชอบเดี๋ยวถอดให้นะครับผม คันนี้ เอาไปอ่าขนของได้นะครับผมเสื้อผงเสื้อผ้าขายของตลาดได้เลยนะครับผมเราบอกก่อนนะครับออกรถได้ทุกอาชีพนะครับผมดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คันนี้ สวยๆเลยนะครับดูไม่มีตำหนิตรงไหนเลยนะครับผมเซ็นเซอร์มีให้นะครับผมกันชนนะครับนี่เป็นตัว Revo นะครับบอกเลยว่า ผ่อนถูกนะแค่ หกพัน บาทเท่านั้นนะครับผม รถก็สวยนะครับ ไมล์ก็น้อยนะครับผม มีคันเดียวเท่านั้นนะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะผ่อนแค่ หกพัน มีแค่คันเดียวนะครับ ไม่ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับผม ลูกค้ารีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับผม ก่อนที่รถจะไม่อยู่นะครับ นี่สภาพสวยๆนะครับ ยางโยโกฮาม่านะครับผม ปียี่สิบเอ็ดนะครับผม ดูน็อตนะครับผม สวยๆเลยนะครับ ขออนุญาตเปิดห้องเครื่อง สักครู่นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายนะครับ นี่ สวยๆนะครับ ไม่มีแตกหักเลยนะครับ ลูกค้ามาดูรถตัวจริงได้บริษัทเพชรยนต์นะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครได้เลยนะครับ ดูยางนะครับ ยางใหม่ๆเลยนะครับผมโยโกนะครับผมดอกยางเหลือเยอะนะครับ ยางได้ยางปียี่สิบเอ็ดนะครับผม ไฟตัดหมอกก็มีให้นะครับ มาดูห้องเครื่องกันเลยนะครับ นี่ห้องเครื่องสภาพสวยๆใหม่ๆเอี่ยมๆนะครับ โอเคครับผม ตะกี้ไปล็อกขั้นมานิดนึงนะครับผม ดูน็อตนะครับ ลูกค้าดูน็อตเลยนะครับ หัวน็อตไม่ขยับนะครับ เม็ดอาร์คตรงทุกจุดนะครับ ไม่มีทำสีมาแน่นอนนะครับ ไม่มีชนแน่นอนนะครับ คันนี้สภาพสวยๆนะครับ ลูกค้าเครดิตดีขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ ผ่อนอีกทีปีหน้านะครับ แล้วผ่อนเพียงแค่ หกพัน บาท ลูกค้าเอาไปต่อยอดได้นะครับ ขนของนะครับ หรือว่าจะขนของใช้ส่วนตัวนะครับผม หรือขนของไปตลาดนะครับ ขายของตลาดเปิดท้ายแคลรี่บอยมีให้นะครับ แบตเตอรี่โยซ่านะครับ อาจจะให้ดูแบตเตอรี่นะครับ ยี่สิบสองศูนย์ห้า น่าจะเป็นปียี่สิบสองนะครับ เดือนห้า แบตเตอรี่นี้ยัง ประมาณปีนิดๆนะครับผม ใช้งานได้ดีนะครับผม ยังใช้ได้ยาวๆนะครับ คันนี้ก็มี เอ บี เอส ให้นะครับผม เครื่อง สองจุดสี่ เจ นะครับ มาดูคานหน้านะครับ นี่คานหน้าสวยๆนะครับ หัวน็อตยังไม่แกะเลยนะครับ ยังมีรอยแต้มนะครับ เม็ดอาร์คสีนะครับ โอ้โห แบบสวยๆนะครับคันนี้ ดูไฟแท้เดิมโคอิโตะนะครับผม อยู่ตรงไหนนี่ อยู่ตรงนี้นะครับ โคอิโตะนะครับผม ไทยโคอิโตะนะครับ นี่บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับผม ดูน้ำยายังเป็นสีใสๆอ่าสวยๆอยู่เลยนะครับผม น้ำมันนะครับ น้ำมันเบรกนะครับผม สียังโอ้โหยังใสอยู่เลยนะครับผม สภาพสวยมากนะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่มีไขอย่างแน่นอนนะครับผม ลูกค้าสนใจติดต่อเข้ามาเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม สอง นะครับ ดูคลิปนี้มาแล้วก็โทรหาผมนะ ผมแถมน้ำมัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมขัดเคลือบสีให้นะครับ ดูแลให้อย่างดีนะครับผม ได้รถใหม่ๆสวยๆไปใช้เลยนะครับผมสภาพนี้ไม่มีย้อมแมวอย่างแน่นอนนะครับผม แล้วคลิปหน้าผมจะรีวิวรถรุ่นอะไรก็ห้ามพลาดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ